Hello student สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher อีกแล้วนะคะ เด็กๆ ปิดเทอมเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย วันนี้ teacher จะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมพิมพ์ภาพค่ะ เด็กๆ จะได้สนุกสนานและก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทำก่อนเลยค่ะหนึ่งเลย กระดาษ paper อ่าต่อไป watercolor สีน้ำค่ะ เด็กๆ สามารถใช้สีน้ำสีอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในบ้านของเด็กๆ ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ นี่เลยมีสีน้ำแล้วก็ต้องมีพู่กันค่ะ paint brush ค่ะ และสุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเด็กๆคะนี่เลยค่ะ water น้ำเปล่านั่นเองค่ะ เด็กๆ ได้เรียนรู้จักกับอุปกรณ์แล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีทำกันเลย Let's go ทะแดน มาแล้วค่ะ เราจะเริ่มจากการทำลำต้นของต้นไม้ค่ะ ลำต้นภาษาอังกฤษเรียกว่า trunk again please trunk อ่า teacher จะมาทำลำต้นด้วยการใช้นี่เลยค่ะ แขนของเด็กๆ เด็กๆ ใช้แขนของเด็กๆนะคะ ในการทำลำต้นค่ะอ่า teacher จะเอาสีน้ำตาลหรือว่าสี brown ค่ะ ทาไปที่แขนเลย
แบบนี้เลยค่ะ อ่า เด็กๆทาไปเลยนะ นี่เลยค่ะ ทาไปให้ทั่วเลย ชึบ อืม
จากนั้นค่ะ ให้เด็กๆค่ะ เอาแขนของตัวเองค่ะ แปะลงไปเลยบนกระดาษค่ะเด็กๆ นับพร้อมกัน one two three อ่า แล้วเด็กๆก็ยกแขนขึ้นมานะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลำต้นแทแดน ต่อมาค่ะ teacher จะทำกิ่งและก้านของต้นไม้ค่ะ กิ่งและก้านภาษาอังกฤษเรียกว่า branch ค่ะ อ่ะ again please branch อ่า เราจะมาทำกิ่งก้านโดยการใช้นี่เลยฝ่ามือของเราค่ะ อ่า เด็กๆก็ทาสีน้ำตาลเหมือนเดิมค่ะ ทาลงไปที่ฝ่ามือเลย เริ่มเลยค่ะ
ทาลงไปเลยค่ะ โอ้โห สนุกมากเลย
อ่า เมื่อเราระบายเสร็จแล้วเห็นไหมเอ่ย เราจะแตะลงไปเลยค่ะ เด็กๆนับพร้อมกัน one two three แล้วก็ยกมือขึ้นมาค่ะเด็กๆ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ อ่า teacher ทาสีไปอีกนิดหน่อยเพื่อความสวยงามนะคะ อ่า beautiful มากเลยค่ะ
Thelma made me lose my glasses in the snow. Put her cold hands up my back when I said no.
แดนเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้ teacher ก็ได้ต้นไม้ที่สวยมากๆเลยค่ะเด็กๆค่ะอ่าวันนี้ค่ะเด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการทำต้นไม้จากการพิมพ์ภาพด้วยนิ้วมือแล้วก็แขนนั่นเองค่ะ เด็กๆจะได้ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่นะคะ รวมถึงการเรียนรู้เรื่องสี และก็ได้ทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ teacher แพรต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
Everybody shake it, baby.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย เด็กๆ คนไหนประดิษฐ์ผลงานภาพพิมพ์ของตนเองเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งรูปภาพมาให้ teacher ดูบ้างนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ Thank you for watching. สวัสดีค่ะ